สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งกี้นะคะที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายค่ะที่ Ford พระประแดงในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ พาพี่ๆมาพบกับ Next Gen ค่ะ Ranger วันนี้พามานะคะเป็นรุ่นแคปค่ะ XLT นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นแคปยกสูงนะคะ มาพร้อมกับเกียร์นะคะ ธรรมดา หก สปีดนั่นเองสำหรับรุ่นนี้ค่ะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ตัวนี้มีทั้งหมด สาม รุ่นย่อยด้วยกันค่ะ จะมีเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ออโต้ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ทำเอ่อเกียร์ธรรมดานะคะ สี่คูณสี่ขับสี่นั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้มีสีให้เลือกด้วยกันทั้งหมดทั้งหมด ห้า สี สีดำ สีขาว สีบรอนซ์เงิน และสีเทาดำค่ะ และสีพิเศษนะคะสำหรับรุ่นนี้จะมีสีน้ำเงินเพิ่มเข้ามาด้วย รุ่นนี้ไม่มีสีพิเศษนะคะ ไม่ต้องเพิ่มค่าสีใดๆเลยนะคะ ในทุกๆสีสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ค่าตัวของน้องเขานะคะ จะอยู่ที่ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ ว่ารอบคันคันนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้าง แต่ก่อนไปรับชม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เก่งกี้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ สำหรับชิ้นแรกค่ะที่พามาพบด้านบนค่ะ บนฝากระโปรงนะคะ เป็นสกู๊ปค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นสกู๊ปทรงฟิตนั่นเอง ใหญ่ๆเต็มฝากระโปรงแบบนี้เลยค่ะ สไตล์ออฟโรดนะคะ แล้วก็เลือกสีสกู๊ปเป็นสี two-tone ค่ะดำเงาเหมือนกับตัวรถและตัดด้วยสีดำด้านค่ะ และเลือกสัญลักษณ์นะคะ เป็นรูปมามัสแตงแบบนี้เลย สีสัญลักษณ์ตรงนี้พี่ๆสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะ ซึ่งวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงนั่นเอง บนฝากระโปรงค่ะ มีเพิ่มเติมตัวสติกเกอร์ลายกราฟิกด้วยนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะคำว่า Ranger สีสติกเกอร์จะเป็นสีเทานั่นเอง ขยับค่ะมาที่กระจังหน้าบ้างค่ะ สวยๆแบบนี้แน่นอนค่ะ กระจังหน้าทรง Raptor นั่นเอง มาพร้อมกับตัวอักษร FORD แบบนี้ค่ะ ซึ่งสีตัวอักษรสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะ แล้ววันนี้ลูกค้าก็เลือกค่ะ เป็นสีดำและตัดด้วยขอบสีแดงนะคะ จะรับกันกับตัวสัญลักษณ์ด้านบนนั่นเอง มามาสแตงสีแดง มีไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยค่ะ สามจุดแสงสีส้มแบบนี้เลย มาต่อกันที่ไฟหน้าบ้างค่ะ ไฟหน้ารุ่นนี้เป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเอ่อไฟ Daytime Running Light นะคะ เป็นรูป C-Clamp แสงสีขาวนะคะ คันนี้พิเศษก็คือจะทำต่อสเต็ปไฟเลี้ยวด้วยนะคะ พร้อมกับเสริมความโดดเด่นไฟหน้าด้วยการใส่ครอบไฟหน้าเข้าไปนั่นเอง กันชนด้านหน้าค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ชายกันชนก็เช่นกันค่ะ มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ จากโรงงานค่ะ แล้วก็ตัวกรอบนะคะ รอบไฟตัดหมอกเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลย ในส่วนของด้านล่างค่ะ รุ่นนี้มีตะขอลากมาให้นะคะ ทางด้านซ้ายนั่นเอง ไปต่อที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ ด้านข้างตัวรถค่ะ เสริมหล่อด้วยการใส่คิ้วล้อนะคะ ขนาด หก นิ้วค่ะ มีหมุดเงินเงินด้วยนะคะ แต่ว่าตัวหมุดตัวนี้นะคะไม่ได้เจาะตัวรถเลย เจาะเพียงแค่ซุ้มล้อเท่านั้นนะคะ แล้วก็ซีลเก็บงานอย่างดีเลย มาต่อที่ล้อแม็กกันบ้างค่ะ ล้อและยางค่ะ วันนี้ลูกค้านะคะ เลือกแม็กค่ะ เป็นแม็กลายดอกไม้นั่นเองนะคะ รอบวงนะคะในวันนี้ค่ะ เป็นแม็ก สิบหก นิ้วนะคะ เป็นหน้าดำ milling เงินแบบนี้ จับคู่กับยาง Maxxis ค่ะ เอ็ม ที นะคะ เจ็ดหกสี่ ซีรีส์ยางวันนี้จะอยู่ที่ สองหกห้า เจ็ดสิบห้า อาร์ สิบหก นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของระบบเบรกนะคะ รุ่นนี้เป็นหน้าดิสหลังดำนั่นเองค่ะแก้มข้างนะคะ ตัดด้วยโครเมียมแบบนี้ค่ะ พร้อมกับอักษรเอ่อเพจนะคะคำว่าเทอร์โบพร้อมครีบระบายความร้อนค่ะ กระจกมองข้างค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะอ่าคันนี้เป็นสีดำค่ะ ก็เป็นสีดำเงา รวมถึงมีไฟเลี้ยวให้ด้วยค่ะ ที่กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็ตัวนี้ราวหลังคาหล่อๆแบบนี้ไม่ได้มาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะ ติดเพิ่มเข้าไปค่ะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดชอบแจ้งได้เลยนะคะ แล้วก็ติดกันสาดค่ะ เข้ารูปตรงรุ่น สี่ ชิ้นแบบนี้เลย ความเข้มของฟิล์มสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ใส่เบ้ารองมือเปิดค่ะ สีดำด้าน ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือนั่นเอง และใส่ตัวมีระบบนะคะ ขอโทษ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาพร้อมกับระบบ Smart Keyless นั่นเอง สติกเกอร์สวยๆค่ะ รอบคันสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะ และยังออกแบบเพิ่มเติมได้ด้วยค่ะ บันไดข้างก็เป็นสีดำนะคะ มาต่อที่ท้ายกระบะกันบ้างค่ะ ฝาถังน้ำมันค่ะ ครอบเข้าไปนะคะ สีดำด้านก็ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือ roll bar ค่ะอ่า roll bar รุ่นนี้นะคะของ Outlander ค่ะ เป็นทรงขายาวนะคะ มีห่วงยึดตัวนี้เผื่อเพิ่มในส่วนของตัวตะแกรงขนสัมภาระนั่นเอง และสำหรับตัว Next Gen ค่ะ เขามีรูนะคะ ในส่วนของเอ่อใส่อุปกรณ์เสริมตัวนี้นะคะ ไม่ต้องเจาะเพิ่มนะ อันนี้ตรงล็อกตรงรุ่นเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ค่ะมีที่เหยียบขึ้นท้ายกระบะให้ด้วยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะ มีมาให้ ครอบไฟท้ายค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สีดำด้านนะคะ และฝาท้ายวันนี้หล่อมากๆเลยค่ะ ใส่ครอบไฟท้ายค่ะ เออขอโทษ ใส่ครอบท้ายกระบะค่ะ ใส่ครอบท้ายกระบะเข้าไปนะคะ ดูออฟโรดดูดุมากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็ตัวนี้สามารถเลือกสีตัวอักษรเพิ่มได้นะคะ วันนี้ลูกค้าก็ค่อนข้างจะคุมโทนเนาะเป็นดำตัดแดงนั่นเองเลยเลือกตัวอักษรค่ะ เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ติดสติกเกอร์ค่ะ สวยมากเลย สติกเกอร์คำว่า Ranger นะคะ ที่ตรงปั๊มเข้าไปที่ฝาท้ายนะคะ เพิ่มความโดดเด่นรับกันกับตัวครอบฝาท้ายนั่นเอง ไฟ เบรกดวงที่สามย้ายตำแหน่งค่ะมาอยู่ตรงนี้นะสำหรับเจนนี้และนี่เลย กันชนท้ายค่ะกันชนท้ายเหล็กของ Outlander ค่ะรุ่น จี ที มีห่วงโอเมก้าสีแดงมาให้นะคะสำหรับชุดนี้พร้อมไฟส่องป้ายทะเบียนนั่นเอง พี่ๆท่านใดนะคะชอบนะคะรูปแบบการตกแต่งแบบนี้สามารถส่งรูปนะคะและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลยนะชอบไม่ชอบยังไงเมนเข้ามากันได้นะแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนนะคะความคิดเห็นกันได้เลยนะคะแล้วก็ยังสามารถเข้าไปรับชมค่ะรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมได้ที่ YouTube Channel ค่ะและทางเพจ Facebook นะคะโปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ค่ะมีรูปแบบการตกแต่งมากมายเลยนะคะสำหรับตัว NextGen Ranger ค่ะแล้วก็รับจองทุกรุ่นเลยนะสำหรับตัว NextGen Ranger NextGenEverest ค่ะทักทายมาหาได้เลยสอบถามนะคะแคมเปญเงื่อนไขในแต่ละเดือนโปรโมชั่นต่างๆนะคะปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ก็ช่องทางที่ขึ้นไว้ให้เลยเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะแล้วก็ฝากด้วยค่ะเข้าไปรับชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดไปด้วยนะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อยากมีคนดูแลทักหาเก่งกี้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย